ยูเสมอขยายขนาดผลต้นใหญ่ผลผลิตออกต่อเนื่องนะคะ คุณสมบัติเด่นข้อแรกก็คือเป็นปุ๋ยน้ำนาโนนะคะดูดซึมไวพืชใช้ได้ทันทีแก้ปัญหาได้ทันเวลา ข้อที่2นะคะยูเสมอเป็นธาตุอาหารหลักไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะคะ2 12 ช่วยในการขยายขนาดนะไม่ว่าจะเป็นต้นกิ่งก้านใบดอกผลนะใช้ได้หมด ทำให้ผลผลิตออกอย่างต่อเนื่องด้วย เรามาดูกันที่ประโยชน์การใช้กันนะคะ ข้อแรกนะคะยูเสมอช่วยในการขยายขนาดต้นขยายขนาดลำนะยืดข้อปล้องลำใหญ่ผลผลิตต่อไร่สูงนะคะข้อดีนะของการที่ใช้ในการขยายขนาดต้นนะต้นเนี่ยมันเป็นส่วนของพืชที่มีท่อน้ำท่ออาหารอยู่มากนะคะการที่มีต้นขนาดใหญ่นะจะทำให้ท่อน้ำท่ออาหารต่างๆเนี่ยมันสมบูรณ์นะคะทำให้สามารถส่งน้ำส่งอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชได้ดีนั่นเองนะคะทีนี้นะก็เป็นสูตรเสมอ 12 12 12 นะ NPK ครบนะคะเหมาะมากๆนะกับพืชที่ มีดอกมีผลหลายรุ่นนะคะเพราะว่านะมันจะต้องการธาตุอาหารเนี่ยที่ครบนะเพื่อไปเลี้ยงทั้งใบทั้งดอกทั้งผลนะคะก็จะลดปัญหาในการแย่งอาหารกันนะลดปัญหาการหลุดร่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ในอ้อยนะคะใช้แล้วนะในช่วงระยะสร้างลำนะใช้แล้วจะทำให้เจริญเติบโตดีต่อเนื่องนะการขยายขนาดลำก็จะดีนะยืดข้อปล้องได้นะลำใหญ่ทำให้น้ำหนักดีนะคะผลผลิตต่อไร่สูงนั่นเอง ข้อที่2นะคะยูเสมอใช้ในการขยายขนาดหัวนะหัวใหญ่หัวแน่นเปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะคะเช่นเดียวกันเลยนะพืชตระกูลหัวนะมันสำปะหลังนะมันฝรั่งหรือว่ามันเทศอื่นๆนะคะในช่วงระยะขยายหัวเมื่อไหร่นะเลือกใช้ยูเสมอได้เลยนะคะธาตุอาหารครบนะคะใช้แล้วหัวจะใหญ่หัวจะแน่นนะเปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะคะ3นะคะยูเสมอใช้ในการขยายขนาดผลนะคะพูเต่งทรงสวยนะคะเหมาะมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพืชผักอย่างเช่นมะนาวนะตระกูลส้มส้มโอนะหรือว่าในไม้ผลอื่นๆทุกชนิดเลยนะคะทำให้ขยายขนาดผลได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ได้ทรงที่สวยด้วย ถ้าใช้ในทุเรียนนะใช้แล้วจะทำให้ได้ขั้วที่ใหญ่นะคะทรงยาวหนามเขียวนะพูเต่งทรงสวยซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะซึ่งนะการที่มันมีธาตุอาหารครบนะ NPK ครบเนี่ยมันมีความสำคัญนะคะเนื่องจากการพัฒนาในช่วงผลเนี่ยมันต้องการธาตุอาหารไปใช้ทั้งการสร้างเปลือกนะการสร้างเมล็ดการสร้างเนื้อถ้าเกิดว่าขาดธาตุอาหารตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ยจะทำให้เขาเรียกว่าการพัฒนาผลเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพนะการสร้างเมล็ดเมล็ดก็ไม่เต็มนะเมื่อเมล็ดไม่เกิดนะการสร้างเนื้อก็ไม่เกิดเช่นเดียวกันทีนี้นะคะชาวสวนเขาก็มีข้อกังวลอีกอย่างหนึ่งนะคะในช่วงนี้ก็คือปัญหาใบอ่อนนะคะในช่วงที่ติดดอกติดผล เขากลัวนะคะว่าใบอ่อนมาแล้วจะทำดอกผลของเขาหลุดร่วง เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราเนี่ยยูเสมอเนี่ยมันจะเข้ามาแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างแหล่งสร้างและแหล่งรับอาหารกันก่อนนะคะหรือว่า source sink interrelationships นะคะ ก็ต้องบอกว่าพืชเนี่ยมันมีแหล่งสร้างอาหารอยู่แค่แหล่งเดียวเท่านั้นนะคะก็คือส่วนของใบที่เจริญเติบโตอย่างเต็มที่แล้วก็สมบูรณ์แล้วนะมีประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงสร้างอาหารให้พืชได้แล้วนั่นเองนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นแหล่งสร้างอาหารเดียวนะหรือว่าซอส เมื่อสร้างอาหารเสร็จแล้วนะคะพืชก็จะทำการส่งอาหารเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะคะก็คือแหล่งรับอาหารหรือว่าซิงค์นั่นเองนะคะ ซิงค์เนี่ยจะแบ่ง ตามระดับความแรงของการดึงอาหารเนี่ยเป็น3ระดับด้วยกันนะคะ อันดับแรกนะคือแหล่งรับอาหารที่แรงที่สุดนะก็คือใบอ่อนนะคะแล้วก็ผลแก่ช่วงใกล้ที่จะเก็บเกี่ยวนะคะตัวนี้จะต้องการอาหารเยอะที่สุดนะคะ แหล่งที่2นะคะก็คือแหล่งรับอาหารแบบปานกลางนะคะก็คือช่วงดอกแล้วก็ช่วงพัฒนาผล3นะคะก็คือแหล่งรับอาหารอ่อนๆแล้วนะคะก็คือพวกใบแก่นะคะหรือว่าระบบรากนะคะ ทีนี้นะคะ ทำไมหลายๆท่านถึงกังวลนะคะเพราะว่านะคะ ถ้าเกิดว่ามีใบอ่อนนะมีดอกมีผลอยู่นะคะ พืชนะกลไกของตัวมันเองเลยเนี่ยมันจะเลือกส่งอาหารไปเลี้ยงใบอ่อนก่อนนะคะ ถ้าอาหารในต้นสะสมมาไม่ดีนะอาหารให้ไม่เพียงพอไม่ทันเวลาเมื่อไหร่นะพืชจะเลือกสลัดดอกและสลัดผลทิ้งนะคะเอาใบอ่อนไว้ก่อน ทีนี้นะคะยูเสมอวันนี้อย่างที่บอกว่าทำไมถึงเข้ามาตอบโจทย์นะคะ ต้องบอกว่ายูเสมอเนี่ยมันทำหน้าที่อยู่3อย่างด้วยกันนะคะ อันดับแรกนะคะเลือกใช้ยูเสมอเนี่ยจะทำให้มีอาหารที่เพียงพอนะคะพืชจะมีศักยภาพในการพัฒนาพร้อมกันเลยนะทั้งใบทั้งดอกทั้งผลจะลดปัญหาในเรื่องของการแย่งอาหารกันได้ก็เลยลดปัญหาอาการดอกผลหลุดร่วงเนื่องจากการแย่งอาหารกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2นะคะยูเสมอเนี่ยมีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนแหล่งรับอาหารนะคะให้เป็นแหล่งสร้างอาหารซะเลยนะคะเปลี่ยนใบอ่อนให้เป็นใบเพียงสลัดใบแก่นะคะใบที่ปรุงอาหารนะคะให้กับพืชได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งตัวที่มีความสำคัญนะคะก็คือไนโตรเจนเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบของคลอโรฟิลล์นะคะคลอโรฟิลล์เนี่ยมันเป็นหัวใจหลักในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนะคะเราก็เลยพัฒนาคิดค้นขึ้นมานะเติมไนโตรเจนเข้าไปนะเพื่อช่วยตอบโจทย์ในภาวะแล้งนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง3นะคะยูเสมอจะทำให้การสร้างเมล็ดเนี่ยสมบูรณ์อย่างรวดเร็วนะคะความสามารถของพืชเนี่ยเมื่อเกิดกระบวนการสร้างเม็ดอย่างสมบูรณ์แล้วนะเมล็ดเนี่ยมันจะเป็นแหล่งของฮอร์โมนนะคะมันจะสามารถทำหน้าที่ได้แล้วนะจะเป็นตัวสั่งการนะคะว่าให้พืชเนี่ยดึงอาหารไปเลี้ยงผลได้ก่อนนะคะเลี้ยงผลอย่างรวดเร็วซึ่ง ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมที่อยู่ในยูเสมอนะคะจะสำคัญต่อการสร้างเมล็ดนะคะ มาดูในข้าวโพดกันบ้างนะคะยูเสมอใช้แล้วจะทำให้เพิ่มขนาดฝักนะคะติดเมล็ดเต็มคุณภาพดีนะคะก็มีทั้งไนโตรเจนนะฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะฝักก็จะใหญ่นะการติดเมล็ดก็จะมีประสิทธิภาพมีคุณภาพตามไปด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็5นะคะยูเสมอใช้ในการแก้ปัญหาต้นโทรมได้อย่างรวดเร็วนะคะโดยเฉพาะพืชที่ออกดอกติดผลอย่างต่อเนื่องนะคะว่าหลักการเดียวกันเลยก็คือให้ธาตุอาหารให้ครบนะคะเพราะว่ามันต้องเลี้ยงทั้งใบทั้งดอกทั้งผลนะลดปัญหาในการแย่งอาหารกันนะเหมาะมากๆนะกับดอกผลหลายรุ่นนะปรับใช้ได้ในทุกๆพืชเลยนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของพืชผักนะอย่างพริกนะคะหรือว่ากลุ่มของมะนาวนะคะส้มโอหรือว่าพุทราองุ่นต่างๆนะเลือกใช้ได้เลยนะมีประสิทธิภาพแน่นอน 6 นะคะยูเสมอก็เหมาะสมกับเครื่องมือฉีดพ่นทุกชนิดเช่นเดียวกันนะโดยเฉพาะโดรนนะคะอัตราคำแนะนำอยู่ที่ 30 ซีซีถึง 40 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเหมาะสมกับทุกพืชนะคะแล้วก็สำหรับอัตราคำแนะนำของโดรนเนี่ยยูเสมอ 1 ลิตรต่อพื้นที่ 10-15 ไร่นะคะแล้วก็อย่าลืมใช้ Cover Green ทุกครั้งนะเพื่อแก้ปัญหาน้ำกระด้างป้องกันการตกตะกอนนะป้องกันปัญหาใบพืชไหม้